สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งครับ กับ Super Sonar อุปกรณ์หาปลายุคไฮเทคนำเสนอโดยลุงโทนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สมัยก่อนนะครับโซน่านะครับเป็นอุปกรณ์หาปลาที่มีราคาแพง แต่ทุกวันนี้จะมีโซน่าราคาถูก โซน่าราคาถูกนี้ความแม่นยำจะไม่ได้ 100% นะครับ จะมีความแม่นยำอยู่ประมาณ 40-60% นะครับ เช็คเจอปลาบ้างไม่เจอปลาบ้าง แต่ลุงโทน หลังจากที่ลุงโทนได้นำไปทดสอบตามแหล่งน้ำต่างๆ ลุงโทนก็ได้สั่งชิปจากญี่ปุ่นมาใส่กับโซน่ารุ่นราคาถูก บังเอิญชิปตัวนี้มันจะไปตรงกับชิปญี่ปุ่นนะครับ เบอร์ใกล้เคียงกันนะครับ ผลปรากฏว่าความไว 100% นะครับ โซน่าที่ใส่ชิปมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ที่สั่งชิปเข้ามานะครับ เป็น CPU ชิปเกรด A นะครับ จากประเทศญี่ปุ่น หลักการทำงานของโซน่านะครับ ตัวสีเหลืองๆคือทุ่นลอยน้ำนะครับ ตัวสีดำคือสัญญาณโซน่าจะส่งไปใต้น้ำ เมื่อเจอปลาเจอหินเจอไม้นะครับ ก็จะบอกไปที่จอนะครับ CPU จะประมวลผลออกมาแสดงทุกอย่างอยู่ที่จอนะครับ เราจะถอดชิปของเดิมออกนะครับ เป็นชิปของจีนนะครับ ความแม่นอยู่ที่ 40-60% เราจะใส่ชิปญี่ปุ่นนะครับ ให้มีความแรง 100% นะครับ คือตัวนี้นะครับ ของเดิมนะครับ ชิปของเดิมที่อยู่ภายในนะครับ จะมีความร้อนนะครับ มันจะเพี้ยนเวลาเกิดความร้อน หรือว่าใช้งานไปสักพักหนึ่ง แต่ถ้าใส่ชิปญี่ปุ่นเข้าไปไม่มีเพี้ยนนะครับ ความแรง 100% นะครับ เราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ โซน่าหมายเลข 1 คือชิปเดิมนะครับของจีน ตัวย่อไชน่านะครับ หมายเลข 2 ตัวย่อ Japan นะครับ หมายเลข 2 คือชิป Japan สังเกตนะครับ จะมีปลานะครับ ปรากฏอยู่ที่จอเยอะกว่าหมายเลข 1 นะครับ หมายเลข1จะมีความไวอยู่ประมาณ 40-60% นะครับหมายเลข2จะมีความไวชิปญี่ปุ่นมีความไว 100% นะครับถ้ามีปลาว่ายผ่านแบบเร็วๆก็จะตรวจเจอทันทีนะครับหรือว่าน้ำไหล เชี่ยวนะครับ ชิปญี่ปุ่นก็จะตรวจเจอนะครับ บริเวณนี้สังเกตนะครับเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับคลองส่งน้ำนะครับ อยู่ที่ เขตรอยต่อนะครับฉะเชิงเทรา กับ เขตหนองจอกนะครับตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับคลองธรรมชาติ วันนี้เราได้มาสำรวจนะครับใช้โซน่า2ตัวนี้นะครับระหว่างหมายเลข1ของ จีนเดิมๆหมายเลข2นะครับเป็นชิปที่เปลี่ยนนะครับเป็นชิปญี่ปุ่นนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้ชิปหมายเลข1นะครับจะค้างนะครับ แต่หมายเลข2ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นี่คืออาการที่หมายเลข1นะครับที่เจอบ่อยๆที่ลุงโทนต้องเอามาเปลี่ยนเป็นชิปญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติสังเกตนะครับจะมีนก ลงไปโฉบกินปลานะครับ ปลาเยอะมากนะครับตรงนี้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบว่ามีปลาเยอะนะครับเราก็ได้ลงตะข่ายเอาไว้ อยู่ตามขอบขอบนะครับ ขอบขอบคลองนะครับตรงกลางนี้ลึกมากนะครับตรงกลางลึก3 เมตรนะครับแต่ตรงขอบนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ นี่แหละครับที่ตรวจเจอนะครับเมื่อสัก ครู่หนึ่งที่เห็นหน้าจอนะครับเป็นปลาเล็กปลาใหญ่นะครับเต็มไปหมดนะครับ ถ้าถามว่า ตรงนี้มีคนมาหาปลาไหมมีชาวบ้านมี พ่อแม่พี่น้องมาหาไหมตรงนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับเพราะว่ามองเผินๆอาจจะไม่มีปลา แต่ทีมงานของเราลองเอาโซน่ามาจุ่มดูมาเทสดูปรากฏว่าเสียงโซน่านะครับ ดังทีชีนะครับรัวนะครับ ปลาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะปลาตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นนกบินโฉบนะครับนกมาโฉบกินปลาเนี่ยตัวเล็กๆนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีนกมีปลานะครับ นี่นะครับ เรา ใส่ตะข่ายเอาไว้นะครับ แล้วก็ สำรวจ ใช้โซน่าสำรวจดูบริเวณนี้ ไม่ค่อยมีใครมานะครับก็เลย ปลาก็เลยชุมครับ เพราะว่าถ้าเรามองเผินๆก็ข้างบนก็จะเป็นไรนาของชาวบ้านนะครับ แต่ในแหล่งน้ำมองไปก็เหมือนกับว่าไม่มีปลาแต่โซน่าตรวจเจอนะครับโซน่าตรวจเจอ บังเอิญวันนี้ ปลาค่อนข้างเยอะอากาศดีนะครับ นกก็เลยบินมาโฉบนะครับปลา บริเวณนี้ยังเป็น ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ สำหรับท่านที่ สนใจโซน่านะครับ ตามแหล่งน้ำ ที่สงสัยว่า จะมีปลาหรือไม่มีนะครับ เราก็ใช้โซน่านะครับ หย่อนลงไปนะครับ ตรงไหนที่ มีน้ำนะครับหย่อนลงไปถ้า โซน่าแจ้งนะครับ Super Sonar แจ้งว่ามีปลานะครับแน่นอนนะครับมี 100% สมัยก่อนลุงโทนได้ใช้ชิป เดิมนะครับที่เป็นของจีนนะครับเอาไปหย่อนดูบางทีก็ บอกถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็เลย ทำให้ โซน่าไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าที่ควร แต่หลังจากที่ลุงโทนได้เปลี่ยนชิปใหม่ ให้มีความไวความแรง ชิปนี้มันจะคล้ายๆโทรศัพท์มือถือนะครับโทรศัพท์มือถือที่มีแรมสูงๆนะครับ ถ้าแรมสูงความไวสูงมันจะแม่นนะครับ เมื่อโซน่าแม่นนะครับไปตรวจตรงไหนก็เจอปลา ถ้าเจอปลามีเสียงเตือนว่ามีปลาก็จะ หาได้นะครับไม่ว่าจะตกปลาหรือใส่ ตะข่ายหรือหว่านแหนะครับ ก็ได้ปลาอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เรายกให้ดู เราไม่ค่อยตื่นเต้นกับการหาปลาแต่ว่า มันก็มีหลุดนะครับ แต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าเมื่อโซน่าตรวจเจอ ก็มีปลาจริงๆแต่บางที่เราไปตรวจไม่เจอใส่ตะข่ายลงไปก็ไม่ติดสักตัวครับ นานๆจะโผล่ ตัวสองตัวแต่นี่ตรวจ ใช้โซน่าตรวจแล้ว โซน่า เสียงเตือนถี่ๆแล้วก็มีรูปปลาเต็มจอ เราก็มั่นใจ 100% นะครับว่า ตรงนี้ ลง ตะข่าย ต้องได้ปลาแน่นอน เพราะว่าประสบการณ์หลายครั้งนะครับที่ เราไปตรวจ ถ้าตรงไหนตรวจไม่มีลงตะข่ายก็ไม่ได้ปลา ถ้าตรงไหน ตรวจแล้วว่ามีปลานะครับ จะเป็นตะข่ายเล็กตะข่ายใหญ่นะครับได้ปลาแน่นอนครับ ที่เรายกให้ดูนี้ก็มีหลุดบ้างนะครับแต่เราก็ไม่ตื่นเต้นนะครับ ก็ปล่อยไปมั่งติดมามั่ง เดี๋ยวหลังจากถ่ายเสร็จเราก็จะเก็บกู้นะครับ สำหรับตะข่ายดักปลา เราจะใส่ไว้ริมๆนะครับห่างจากตลิ่งห่างจากฝั่งประมาณเมตรหนึ่งนะครับ จะใส่ลึกกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเรือ ความลึกที่ โชว์อยู่ในจอโซน่านะครับ3 เมตรกว่าครับ ตรงนี้เราเลือก ใส่ตะข่ายนะครับ ผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับเราก็ นั่งรอดูเวลา1 ทุ่มนะครับเราเช็คเจอนะครับปลาเยอะกว่าเดิมนะครับตรงจุดใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับ จุดนี้ เสียงโซน่า แจ้งเตือนนะครับเสียงถี่มากนะครับ เพราะว่าปลา เยอะกว่าเดิมเท่าตัวนะครับ สังเกตนะครับเราลองใส่ตะข่ายดูนะครับ แล้วยกให้ดูนะครับติดเยอะมากนะครับ ปลาในช่วง1 ทุ่มนะครับ บางทีชาวบ้านหรือคนหาปลาบางทีคิดว่าพอมืดๆแล้วปลาไปหลับไปนอนนะครับไม่ใช่ครับ ปลาก็ยิ่งจะ โผล่ขึ้นมาเล่นเหนือน้ำนะครับ ขึ้นมาใกล้ๆฝั่งนะครับเพราะว่าไม่มีใครมากวนนะครับ โซน่าตรวจเจอ ทีมงานของเราก็เลยลองใส่ตะข่ายดูนะครับ นี่ลองยกให้ดูนะครับไม่กล้ายกสูงนะครับหลุดหมดครับ เยอะมากนะครับ ปลาเป็นฝูงๆนะครับ เราก็ไม่ได้ใส่ทุกวันนะครับเราก็ มาตรวจสอบดูว่าตรงนี้มีปลาจริง เพราะว่าโซน่าเตือนว่ามีปลาเราก็อยากรู้ว่ามีปลาจริงหรือไม่จริงก็ต้องลองใส่ตะข่ายดู ก่อนหน้านี้เรา ตรวจนะครับ เราก็ได้รู้ว่ามันมีเสียงเตือน รูปปลาอยู่ในจอแต่ว่ายังไม่เห็นตัวปลาจริงๆวันนี้ก็เลยได้ทดลองดูนะครับนี่นะครับผลปรากฏว่านะครับ มีอยู่3ไซส์นะครับ ซ้ายมือนะครับ ไซส์เล็กนะครับตรงกลางคือไซส์กลางนะครับขวามือคือไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับปลาวันนี้นะครับ ตามที่เห็นในภาพนะครับ จากการทดสอบ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับลุงโทนได้ นำโซน่านะครับรุ่นราคาถูกๆนะครับมาทดลองเพราะว่าลุงโทนก็ชอบหาปลานะครับ เป็นการพักผ่อนนะครับ ในวันหยุดนะครับ ลุงโทนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็เลยลอง ค้นหาวิธีทำให้โซน่ามีความแม่นยำ พอดีไปได้ชิปญี่ปุ่นมาใส่นะครับ ชิปญี่ปุ่นนะครับที่ใส่ได้ก็มีอยู่3รุ่นนะครับที่เห็นอยู่ในจอนี้นะครับ ส่วนรุ่นอื่นที่ไม่ค่อยได้เชียร์เพราะว่ามันราคาแพงนะครับ ราคาแพงแล้วก็ มีปัญหาเรื่องแบต นะครับ รุ่นอื่นที่มีปัญหาก็คือปัญหาเรื่องแบตนะครับถ้าแบตหมด ก็ต้องขึ้นมาชาร์จบ่อยๆนะครับ แบตเสื่อมหาซื้อยากนะครับบางรุ่นนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ แบตหาง่ายที่สุดนะครับมี ที่ร้านเซเว่นนะครับ มี ทุกสาขานะครับแบตของเราเซเว่นทุกสาขามีขายนะครับและไม่ต้องห่วงว่าใช้ได้นานมากครับ ใช้ได้เป็นวันนะครับ สำหรับ Super Sonar นะครับต้องเป็นชิปญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นชิปจีนนี่ แป๊บเดียวหมดนะครับเพราะว่า ชิปจีนนี้ กินไฟค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ Super Sonar นะครับ ของลุงโทนนะครับนำเข้า ชิปญี่ปุ่นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะครับตอนนี้ โซน่าโดยทั่วไปจะเป็นชิปจีนนะครับ ความแม่นยำก็แบบที่เห็นนะครับ 40-60% นะครับแต่ถ้าได้ เป็นชิปญี่ปุ่นความแม่นยำ 100% นะครับไปหาปลาที่ไหนนะครับ ได้ปลาแน่นอนครับ สนใจ Super Sonar นะครับ ติดต่อลุงโทนช่างอิเล็กทรอนิกส์ เบอร์โทรศัพท์ 081-311-9354 081-311-9354 เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับติดต่อสนทนาทางไลน์ได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและอย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณครับสวัสดีครับ